ปัญหาข้อหารือกฎหมายที่น่าสนใจ การเบิกเงินจากบัญชีธนาคารของผู้เสียชีวิตชาวต่างชาติ ข้อเท็จจริง สำนักงาน ป โดยโรงพยาบาล ว ได้ให้การรักษาพยาบาลนายบี อายุ แปดสิบเอ็ด ปี ผู้ป่วยสัญชาติอังกฤษโดยเข้ารับการรักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยในตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสอง และได้เสียชีวิตในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสอง ด้วยภาวะปอดอุดกั้นเรื้อรังโดยมีค่ารักษาพยาบาลและค่าเก็บรักษาศพค้างชำระเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น สามแสนหกหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบห้าบาทสองสตางค์ ซึ่งเพื่อนชาวไทยได้นำสมุดบัญชีธนาคารททหารมียอดเงินในบัญชีจำนวน สี่แสนหกหมื่นสามพันยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบเอ็ดสตางค์มามอบให้โรงพยาบาลว เพื่อจัดการค่าใช้จ่ายและทางโรงพยาบาลวได้มีการประสานไปยังธนาคารท ซึ่งธนาคารแจ้งว่าต้องให้ทายาทนำคำสั่งศาลมาแสดงเพื่อเบิกเงินและปิดบัญชีดังกล่าว จากการตรวจสอบพบว่าผู้ตายไม่ได้ทำพินัยกรรมและไม่พบทายาทพำนักในประเทศไทย ญาติซึ่งเป็นพี่สาวอาศัยอยู่ที่ประเทศสหราชอาณาจักรไม่สะดวกเดินทางมาประเทศไทยเพื่อจัดการมรดกของผู้ตาย ข้อหารือ สำนักงาน ปป ขอหารือว่า กรณีผู้ตายไม่มีทายาทในประเทศไทย สำนักงาน ปป ในฐานะเจ้าหนี้ สามารถดำเนินการอย่างไรหรือมีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรเพื่อนำเงินในบัญชีเงินฝากของผู้ตายมาชำระค่ารักษาที่ค้างจ่ายดังกล่าวให้แก่สำนักงาน ปป คำวินิจฉัยของสำนักงานอัยการสูงสุด ตามข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่านายบี สัญชาติอังกฤษอายุ แปดสิบเอ็ด ปี ได้เข้ารับการรักษาอาการเจ็บป่วยที่โรงพยาบาล ว สังกัดสำนักงาน ป เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสอง และถึงแก่ความตายเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสอง โดยไม่ปรากฏว่าได้ทำพินัยกรรมไว้และไม่พบทายาทพำนักอยู่ในประเทศไทย ทายาทโดยธรรมได้แก่พี่สาวพำนักอยู่ที่ประเทศสหราชอาณาจักรไม่สะดวกเดินทางมาประเทศไทย ดังนั้นจึงเป็นกรณีที่ทายาทไม่สามารถที่จะจัดการหรือมีเหตุขัดข้องในการจัดการมรดกหรือในการแบ่งปันมรดก และหากไม่มีผู้จัดการมรดกอยู่ตราบใดเจ้าหนี้ของผู้ตายย่อมไม่สามารถบังคับชำระหนี้ของตนได้ สำนักงาน ป จึงถือเป็นผู้มีส่วนได้เสียในฐานะเจ้าหนี้ค่ารักษาพยาบาล มีสิทธิร้องขอต่อศาลให้ตั้งสำนักงานปหรือเจ้าหน้าที่ของสำนักงานปเป็นผู้จัดการมรดกเพื่อนำเงินในบัญชีเงินฝากของผู้ตายตามสมุดบัญชีธนาคารทซึ่งมียอดเงินในบัญชีจำนวน สี่แสนหกหมื่นสามพันยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบเอ็ดสตางค์มาชำระค่ารักษาพยาบาลที่ค้างจ่ายแก่สำนักงานปเพื่อประโยชน์แก่กองมรดกของผู้ตายตามพฤติการและโดยคำนึงถึงเจตนาของเจ้ามรดก ได้ตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม หมายเหตุหนึ่งข้อหารือนี้เป็นกรณีที่โรงพยาบาลบ โดยสำนักงานปมีปัญหาในการเรียกเงินค่ารักษาพยาบาลของนายบี สัญชาติอังกฤษซึ่งเข้ารักษาพยาบาลและเสียชีวิตลงโดยก่อนเสียชีวิตนายบีมีเงินฝากในบัญชีธนาคารจำนวน สี่แสนหกหมื่นสามพันยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบเอ็ดสตางค์ซึ่งเพียงพอที่จะจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลที่ค้างชำระดังกล่าวจำนวน สามแสนหกหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบห้าบาทสองสตางค์ได้อย่างไรก็ตามในประเทศไทยนายบีไม่มีทายาทหรือญาติโดยนายบีมีพี่สาวซึ่งอยู่ที่สหราชอาณาจักร แต่ไม่สะดวกเดินทางมาประเทศไทยอีกทั้งนายบีไม่ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้ดังนั้นสำนักงานปจึงได้หารือสำนักงานอัยการสูงสุดถึงวิธีการที่จะนำเงินในบัญชีเงินฝากของนายบีมาชำระค่ารักษาพยาบาลซึ่งสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้เสนอวิธีการแก้ปัญหานี้โดยให้สำนักงานป ดำเนินการยื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ซึ่งบัญญัติว่า ทายาทหรือผู้มีส่วนได้เสียหรือพนักงานอัยการจะ ร้องต่อศาลขอให้ตั้งผู้จัดการมรดกก็ได้ในกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เมื่อเจ้ามรดกตายทายาทโดยธรรมหรือผู้รับพินัยกรรม ได้สูญหายไปหรืออยู่นอกราชอาณาเขต หรือเป็นผู้เยาว์ สอง เมื่อผู้จัดการมรดกหรือทายาทไม่สามารถหรือไม่เต็มใจที่จะจัดการหรือมีเหตุขัดข้องในการจัดการหรือในการแบ่งปันมรดก สาม เมื่อข้อกำหนดพินัยกรรมซึ่งตั้งผู้จัดการมรดกไว้ไม่มีผลบังคับ ได้ด้วยประการใดๆ การตั้ง ผู้จัดการมรดกนั้นถ้ามีข้อ กำหนดพินัยกรรมก็ให้ศาลตั้งตามข้อกำหนดพินัยกรรมและถ้าไม่มีข้อกำหนดพินัยกรรมก็ให้ศาลตั้งเพื่อประโยชน์แก่กองมรดกตามพฤติการและโดยคำนึงถึงเจตนาของเจ้ามรดกแล้วแต่ศาลจะเห็นสมควร ดังนั้นผู้มีสิทธิ์ร้องขอให้ตั้งผู้จัดการมรดกจึงได้แก่หนึ่งทายาท สองผู้มีส่วนได้เสียและสามพนักงานอัยการโดยกรณีนี้ถือว่าสำนักงานป เป็นผู้มีส่วนได้เสียในฐานะเจ้าหนี้ค่ารักษาพยาบาลมีสิทธิ์ร้องขอต่อศาลให้ตั้งสำนักงานป หรือเจ้าหน้าที่ของสำนักงานปเป็นผู้จัดการมรดก โดยสำนักงานปออาจร้องขอให้พนักงานอัยการดำเนินการยื่นคำร้องดังกล่าวได้ตามพระราชบัญญัติองค์กรอัยการและพนักงานอัยการ พ.ศ. สองห้าห้าสาม มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สาม ซึ่งบัญญัติให้พนักงานอัยการมีอำนาจและหน้าที่ดัง นี้ ในคดีแพ่งหรือคดีปกครองมีอำนาจและหน้าที่ดำเนินคดีแทนรัฐบาลหน่วยงานของรัฐที่เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญ ราชการส่วนกลางหรือราชการส่วนภูมิภาคในศาลหรือในกระบวนการทางอนุญาโตตุลาการทั้งปวง กับมีอำนาจและหน้าที่ตามกฎหมายอื่น ซึ่งบัญญัติว่าเป็นอำนาจและหน้าที่ของสำนักงานอัยการสูงสุดหรือ พนักงานอัยการ สอง คำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจกรณีเจ้าหนี้ ร้องขอตั้งผู้จัดการมรดก คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าศูนย์ศูนย์แปดทับสองห้า สี่ห้า วินิจฉัยว่าเจ้าหนี้กองมรดกที่จะเป็นผู้มีส่วนได้เสียและมีสิทธิร้องต่อศาลขอให้ตั้งผู้จัดการมรดกได้ตามมาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม นั้นต้องเป็นกรณีที่กองมรดกไม่มีทายาท และผู้จัดการมรดก เพราะหากไม่มีทายาท หรือ ผู้จัดการมรดกอยู่ ตราบใดเจ้าหนี้ก็ไม่มีทางได้รับชำระหนี้เลย แต่เมื่อกองมรดกมีทายาทร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกแล้วก็ มีตัวทายาทที่จะต้องรับผิดชำระหนี้จากกองมรดกให้แก่เจ้าหนี้ได้ ฉะนั้นเมื่อผู้ร้องซึ่งเป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายได้ยื่น คำร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายแล้ว จึงมีผู้รับผิดชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ ก่อนการแบ่งปันทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทไม่กระทบถึงส่วนได้เสียของผู้คัดค้าน ซึ่งเป็นเจ้าหนี้กองมรดกแต่อย่างใด ผู้คัดค้านจึงมิใช่เป็นผู้มีส่วนได้เสีย ไม่มีสิทธิคัดค้าน และขอให้ตั้งผู้คัดค้านเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตาย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าหกสี่สี่ทับสองห้าสี่ห้า วินิจฉัยว่า ศาลชั้นต้นเคยยกคำร้องขอของผู้ร้องมาครั้งหนึ่ง เพราะเห็นว่าการที่หุ้นของผู้ตายตกเป็นของแผ่นดิน มิใช่เหตุขัดข้องในการจัดการมรดกที่จะร้องขอให้ตั้งผู้ร้องเป็นผู้จัดการมรดกโดยเห็นว่าผู้ร้องยังสามารถขวนขวาย หาทางร้องขอเพื่อรับชำระหนี้จากกระทรวงการคลังได้ แต่ประเด็นสำคัญในคดีนี้มีอยู่ว่าภายหลังต่อมาผู้ร้องได้ร้องขอรับชำระหนี้ต่อกระทรวงการคลังแล้วแต่กระทรวงการคลังปฏิเสธไม่ยอมชำระหนี้และแจ้งให้ผู้ร้องไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายก่อน อันเป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกคำร้องขอของผู้ร้องแล้ว เหตุขัดข้องในการจัดการมรดกของผู้ตายตามคำร้องขอในคดีนี้เป็นคนละเหตุกับ ที่ผู้ร้องยกขึ้นอ้างในการขอจัดการมรดกในคดีก่อน และศาลชั้นต้นในคดีก่อนยังมิได้วินิจฉัยถึงเหตุขัดข้อง อันเกิดแต่การที่กระทรวงการคลังปฏิเสธไม่ยอมชำระหนี้แก่ผู้ร้อง ดังนี้คำสั่งของศาลชั้นต้นในคดีก่อน ที่วินิจฉัยถึงเหตุที่ผู้ร้องอ้างว่าเป็นข้อขัดข้องในการจัดการมรดกของผู้ตาย ซึ่งเป็นการวินิจฉัยถึงเหตุอื่น ซึ่งไม่ใช่เหตุขัดข้องตามคำร้องขอในคดีนี้ คำร้องขอของผู้ร้องในคดีนี้จึงไม่เป็นการรื้อร้องฟ้องกันอีกในประเด็นที่ได้วินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกันอันจะเป็นฟ้องซ้ำ ผู้ตายไม่มีทายาทและไม่มีผู้รับพินัยกรรมหุ้นของผู้ตายย่อมตกทอดแก่แผ่นดินตามมาตรา หนึ่งเจ็ดห้าสาม แผ่นดินหาใช่ทายาทของผู้ตายไม่ ดังนั้นแม้หุ้นของผู้ตายจะตกเป็นของแผ่นดิน แต่หากไม่มีผู้จัดการมรดกอยู่ตราบใด ผู้ร้องซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของผู้ตายย่อมไม่สามารถบังคับชำระหนี้ของตนได้ จึงต้องถือว่าผู้ร้องเป็นผู้มีส่วนได้เสีย และมีสิทธิร้องขอต่อศาลให้ตั้งตนเป็นผู้จัดการมรดกได้ตามมาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม สาม คำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจกรณีผู้มีส่วนได้เสียร้องขอตั้งผู้จัดการมรดก คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งแปดสี่แปดทับสองห้าสามหนึ่ง วินิจฉัยว่าเมื่อผู้ตายหย่ากับผู้คัดค้าน ได้ตกลงกันให้ผู้เยาว์ซึ่งเป็นบุตรอยู่ในความอุปการะของผู้ตายตามบันทึกหลังทะเบียนการหย่า ข้อตกลงนี้เป็นแต่เพียงการกำหนดภาระหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบุตรผู้เยาว์ระหว่างผู้ตายกับผู้คัดค้านตามมาตรา หนึ่งห้าสองสอง มิใช่ข้อตกลงในเรื่องอำนาจปกครองบุตรผู้เยาว์ตามมาตรา หนึ่งห้าสองศูนย์ อำนาจปกครองบุตรผู้เยาว์ภายหลังการหย่ายังอยู่กับผู้ตายและผู้คัดค้าน ซึ่งเป็น บิดามารดา เมื่อบิดาตาย อำนาจปกครองบุตรผู้เยาว์ย่อมตกอยู่แก่มารดาตามมาตรา หนึ่งห้าหกหก ผู้คัดค้านจึงเป็นผู้แทนโดยชอบธรรม ของผู้เยาว์และมีอำนาจยื่นคำร้องคัดค้านการขอตั้งผู้จัดการมรดกแทนผู้เยาว์ได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าหกศูนย์สามทับสองห้าสามสี่ ประชุมใหญ่วินิจฉัยว่า การที่ผู้คัดค้านอ้างว่าผู้คัดค้านเป็นภรรยาของเจ้ามรดกโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่อยู่กินด้วยกันและมีทรัพย์สินร่วม ด้วยบางรายการ ถือว่าผู้คัดค้านเป็นผู้มีส่วนได้เสียชอบที่จะยื่นคำคัดค้าน การที่ผู้ร้องขอให้ตั้งตนเองเป็นผู้จัดการมรดกได้ หากพินัยกรรมทำขึ้นขณะผู้ตายล้มป่วยหนักสติสัมปชัญญะไม่สมประกอบดังคำคัดค้าน ผู้ร้องย่อมไม่มีอำนาจร้องต่อศาลขอให้ตั้งตนเองเป็นผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรมได้ จึงจำต้องวินิจฉัยถึงความสมบูรณ์ของพินัยกรรม เมื่อพินัยกรรมสมบูรณ์ตามกฎหมายการที่ผู้คัดค้านไม่ได้รับมรดกตามพินัยกรรมเลย และตามพินัยกรรมเจ้ามรดกมีเจตนาที่จะตั้งผู้ร้องเป็นผู้จัดการมรดก ผู้ร้องไม่เป็นบุคคลวิกลจริตหรือเสมือนไร้ความสามารถ และไม่เป็นบุคคลล้มละลาย จึงสมควรเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตาย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เก้าศูนย์สองทับสองห้าสี่หนึ่ง วินิจฉัยว่าตามมาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม วรรคหนึ่ง คำว่าผู้มีส่วนได้เสียหาจำต้องเป็นทายาทโดยธรรมหรือผู้รับพินัยกรรมโดยตรงทุกกรณีไม่ ผู้ร้องมีชื่อถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันกับผู้ตายในที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์ จึงมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องในที่ดินดังกล่าวร่วมกับผู้ตาย ถือได้ว่าผู้ร้องมีส่วนได้เสียตามมาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ผู้ร้องย่อมมีสิทธิร้องขอให้ตั้งผู้ร้องเป็นผู้จัดการมรดกได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดห้าศูนย์ทับสองห้าห้าหนึ่ง วินิจฉัยว่า ผู้มีส่วนได้เสียที่จะร้องขอเป็นผู้จัดการมรดก ตามมาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ไม่จำต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสียในทรัพย์มรดกของผู้ตายโดยเป็นทายาทโดยตรง หากทายาทที่มีสิทธิรับมรดกถึงแก่ความตายเสียก่อนได้รับส่วนแบ่งมรดก ผู้สืบสิทธิของทายาทก็เป็นผู้มีส่วนได้เสียในกองมรดกของผู้ตาย มีสิทธิเรียกร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกได้